คุณแม่หลังคลอดดูแลตัวเองผิวหมองคล้ำด่างดำจากการตั้งครรภ์จะต้องทำอย่างไรดี เพราะคุณแม่บางคนวิตกกังวลอย่างมากเลยนะคะ เรื่องของผิวคล้ำหรือว่าจุดด่างดำที่ขึ้นช่วงหลังคลอด สวัสดีค่ะ พบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กนะคะ นำความรู้ดีๆค่ะ มาฝากสำหรับคุณแม่ แล้วก็เป็นคุณแม่หลังคลอดด้วย แล้วก็คุณแม่ส่วนใหญ่จะวิตกกังวลนะคะ เกี่ยวกับผิวที่สีคล้ำลงนะคะ มีจุดด่างดำหรือว่ารอยหมองคล้ำต่างๆตามทั่วตัว เป็นสิ่งที่ทำให้คุณแม่วิตกกังวลได้เช่นกันนะคะ ในช่วงหลังคลอด ผิวเสียหลังคลอดนะคะ ก็เป็นปัญหาที่คุณแม่วิตกกังวลอย่างมากเช่นเดียวกับเรื่องของน้ำนม หรือว่าเรื่องของรูปร่างที่เปลี่ยนไป ซึ่งผิวหมองคล้ำด่างดำเนี่ยจะเริ่มเกิดขึ้นนะคะ ตั้งแต่คุณแม่เริ่มตั้งครรภ์จนถึงคุณแม่หลังคลอด บางคนอาจจะหลังคลอดไปแล้ว สองสาม เดือน ผิวดำหมองคล้ำก็จะยังคงเหลืออยู่ ซึ่งผิวดำหมองคล้ำจุดด่างดำต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนนะคะ ในช่วงตั้งครรภ์ เช่นพวกสิว ฝ้า เม็ดสีที่หนาขึ้นนะคะ จุดด่างดำ รอยหมองคล้ำ หรือบางคนเป็นผิวแพ้ง่ายนะคะ จากที่ไม่เคยเป็นผดผื่น หรือว่าเป็นตุ่มคันนะ ช่วงระหว่างตั้งครรภ์ยิ่งท้องแก่ใกล้คลอดเนี่ย ก็จะเกิดขึ้นได้ แล้วส่งผลไปถึงช่วงหลังคลอดก็ไม่ได้หายง่ายๆใช่ไหมคะ แต่คุณแม่ก็ไม่ต้องกังวลจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวอาการเหล่านี้ผิวเหล่านี้ช่วงหลังคลอดก็จะเริ่มดีขึ้นนะ แล้วคุณแม่ก็จะสวยดังเดิม แต่ต้องอาศัยเวลาและก็การปฏิบัติตัวที่ถูกต้องนั่นเอง คราวนี้เราจะมาวิธีนะคะ ดูแลผิวหลังคลอดอย่างไรให้ผิวหมองคล้ำจุดด่างดำนะคะ ค่อยๆจางลงแล้วก็จางได้รวดเร็วขึ้น ซึ่งแนะนำทั้งหมด แปด วิธี ถ้าคุณแม่หลังคลอดปฏิบัติตามได้ถูกต้องนะคะ สามารถให้ผิวของเราเนี่ยดีขึ้นได้เร็วขึ้นนั่นเอง วิธีที่หนึ่งนะคะ ก็คือควรดื่มน้ำให้มากๆนะ วันหนึ่งให้ได้มากกว่า แปด แก้ว หรือประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ลิตร เพราะน้ำจะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยค่ะ มีความชุ่มชื้นนะคะ รักษาระดับฮอร์โมนในร่างกายของเรา ปรับสมดุลต่างๆนะคะ ที่ไม่ balance นะคะ ในร่างกายของเราเนี่ยให้ฟื้นฟูสภาพผิวได้เร็วขึ้น อันที่สองค่ะ เราควรหมั่นขัดผิวอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพื่อที่จะขัดเซลล์เก่า พวกรอยหมองคล้ำนะคะ จุดด่างจุดดำต่างๆนะคะ ที่อยู่ตามผิวหนังเราหรือว่าเซลล์เก่าก็จะหลุดลอกไปทำให้เกิดเซลล์ใหม่ขึ้นมา เมื่อเซลล์ใหม่เกิดขึ้นนะคะ ผิวปัญหาต่างๆ พวกรอยด่างดำก็จะจางลงแล้วก็หายไป อันที่สามนะคะ เรื่องของใบหน้า บางคนตั้งครรภ์เป็นไงคะ สิวขึ้นนะคะ ฝ้าหรือว่ากระขึ้นเยอะ เราควรล้างหน้าให้สะอาดนะคะ ถ้าใครที่แต่งหน้าใช้เครื่องสำอาง ก่อนที่จะล้างหน้าอาบน้ำนะคะ ควรจะเช็ดเครื่องสำอางออกให้หมด เพราะว่าเครื่องสำอางถ้าตกค้างบริเวณใบหน้า จะทำให้เป็นกระหรือว่าเป็นจุดด่างดำมากขึ้นนะคะ ควรล้างหน้าเพื่อขจัดไขมันนะคะ ส่วนเกินออกอาจจะล้างหน้าเช็ดด้วยโทนเนอร์นะคะ เพื่อกระชับรูขุมขน แล้วก็ตามด้วยครีมบำรุงผิวนะคะ ช่วงกลางคืนก็ก่อนนอนทุกครั้ง ช่วงกลางวันก็ดูแลผิวช่วงกลางวัน แล้วก็ทาครีมกันแดดด้วยนั่นเอง เพื่อที่จะปรับสภาพผิวให้ดีขึ้น อันที่สี่นะคะ ก็คือการหลีกเลี่ยงแสงแดดจัดๆ แสงแดดจัดๆเนี่ยมีผลมากๆเลยนะคะ กับผิวของเรายิ่งเป็นคุณแม่ที่มีฮอร์โมนการเปลี่ยนแปลง จะเซนซิทีฟนะคะ ต่อแสงแดดมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าจำเป็นต้องออกแดดก็ควรหาที่บังแดดหาร่มนะคะ แล้วก็อย่าลืมทาครีมกันแดดด้วยสำคัญที่สุดนะคะ เพราะว่าแดดเป็นตัวที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยหมองคล้ำได้ง่าย ตัวที่ห้านะคะ คือจะต้องนอนให้พอค่ะ ตัวนี้ก็สำคัญนะคะ เรื่องของการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ บางคนอาจจะค้านว่า เอ๊ะ เป็นคุณแม่ลูกอ่อน จะหาเวลาไหนให้นอนพอนะคะ เราพยายามหาเวลางีบนะคะ อาจจะไม่ยาว หกถึงแปด ชั่วโมงต่อกัน แต่นับรวมแล้ววันหนึ่งนะคะ ก็ให้ได้อย่างน้อยประมาณสัก แปด ชั่วโมง อาจจะกลางคืนได้แค่ ห้าหก ชั่วโมงนะคะ มางีบช่วงกลางวันเวลาลูกนอน แล้วก็หาเวลาที่จะงีบ ถ้าเราได้มีเวลาพักผ่อนเต็มที่นะคะ ผิวของเราก็จะกระชับฟื้นฟูเร็ว รอยพวกจุดด่างดำหมองคล้ำก็จะดีขึ้น ข้อที่หกค่ะ เรื่องของรับประทานอาหารนะคะ ด้านภายในก็สำคัญ คุณแม่ต้องรับประทานอาหารพวกผักผลไม้ให้เยอะนะคะ โดยเฉพาะผักสีเขียว จะทำให้ผิวคุณแม่เนี่ยมีความชุ่มชื้นนะคะ ผิวอ่อนโยน นุ่มมีคอลลาเจนมากขึ้นนั่นเอง และก็ข้อที่เจ็ดนะคะ ก็คือควรจะใช้ เบบี้ออยล์นะคะ ทาผิว ใช้สำลีนะคะ หยอด เช็ดถูหลังอาบน้ำนะคะ หรือว่าพวกน้ำมันมะกอกหรือวิตามินอีอย่างนี้ก็ได้นะคะ จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยกระชับขึ้น รูขุมขนก็จะแคบลงด้วย แล้วก็ตัวที่แปดนะคะ ถ้าใครที่สามารถทานวิตามินเสริมได้นะคะ ก็สามารถรับประทานวิตามินเสริมต่างๆได้ ทำให้ร่างกายของคุณแม่หลังคลอดเนี่ยฟื้นตัวได้เร็ว ฟื้นฟูร่างกายได้เร็ว แต่การทานวิตามินเสริม คุณแม่ควรจะปรึกษาแพทย์นะคะ เพราะวิตามินเสริมบางตัวก็ไม่สามารถทานได้ในระหว่างที่ให้นมลูก เช่นคอลลาเจนนะคะ คุณแม่ในช่วงหกเดือนแรกเนี่ยจะยังไม่แนะนำนะคะ ให้คุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนี่ยทานคอลลาเจน ถ้าจะเริ่มทานก็ควรจะ ให้ลูกหกเดือนขึ้นไปแล้วถึงสามารถรับประทานได้ เพราะว่าคอลลาเจนเนี่ยมีผลกับน้ำนมนะคะ ไม่แนะนำให้ รับประทานในช่วงหกเดือนแรกนั่นเอง เพราะฉะนั้นผิวเสียหลังคลอดนะคะ คุณแม่ไม่ต้องวิตกกังวลจนเกินไป เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนนั่นเองค่ะ เมื่อฮอร์โมนของเราคงที่ร่างกายก็จะปรับสภาพนะคะ ให้ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ ถ้าคุณแม่มีความเครียดความวิตกกังวลมากนะคะ ก็ส่งผลให้ผิวของเราดำหมองคล้ำ แล้วก็รักษาหรือว่าอาการหมองคล้ำเนี่ยจะหายไปช้านั่นเอง นี่คือความรู้ดีๆนะคะ ที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่หลังคลอด ในเรื่องของการดูแลผิวเสียหลังคลอด ด่างดำหมองคล้ำต้องทำอย่างไร อยากให้คุณแม่ทุกท่านนำไปปฏิบัติดูนะคะ ดูแลลูกให้ดี เราก็ต้องดูแลและก็ใส่ใจในตัวเราด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามได้เลยนะคะ ความรู้ดีๆนำมาฝากให้ในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ